ทบทวนโอวาท วันฉลองชัยชิตังเม วันครูผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 กว่าจะมีวันนี้ได้ ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ กว่าที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านจะมาบังเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ เพราะว่า พญามารกันนักกันหนา เนื่องจากมีกายมนุษย์หยาบแล้ว การที่จะไปปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ไปถึงต้นเหตุของพญามารนั้น ต้องมีกายมนุษย์หยาบ ถึงจะเร็วแรง นี่เรื่องสำคัญ ต้องมีกายมนุษย์หยาบเท่านั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่พญามารกลัว คือการบังเกิดขึ้น เป็นกายมนุษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ และจริงๆแล้วของทุกๆคนในโลกด้วย แต่ว่าแต่ละคน ไม่ทราบว่า เราน่ะ มีความสำคัญจริงๆ เพราะว่า มีสิ่งที่เหมือนกันของทุกคนในโลกอยู่ภายในตัว ซึ่งจะเปิดเผยความลับของชีวิต คือ พระธรรมกาย แต่ความลับนี้ ถูกปิดตายเหมือนเอากุญแจล็อกไว้ แล้วขว้างกุญแจทิ้งไปเลยนั่นแหละ จนกว่าจะมีผู้รู้บังเกิดขึ้นในโลก มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น มีพระเดชพระคุณหลวงปู่บังเกิดขึ้น จึงจะมาแนะนำสั่งสอน เราถึงจะเข้าใจ สรรพสัตว์และสรรพสิ่ง แล้วก็จะทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง กลับไปหาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเรา เพื่อการหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่มาบังเกิดขึ้นในยุคของเรานี่แหละ ถือว่าเรามีบุญญาลาภมาก อย่าให้โอกาสดีนี้เป็นวิกฤตของชีวิต เรามารู้หลักวิชา เกี่ยวกับเรื่องการทำใจหยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกาย นี่ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเรา ถ้าไม่มีท่านแล้วก็ ยาก เพราะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถูกบันทึกไว้ในตามพระคัมภีร์ต่างๆ พอการเวลาผ่านไป 2,500 กว่าปี ก็กระจัดกระจาย ด้วยสาเหตุสงครามบ้าง ทุกขพิกภัยบ้าง อะไรสารพัดไปหมดเลย เพราะฉะนั้น คำสอนจึงไม่ปฏิปต่อ มีคำว่าพระธรรมกาย หลงเหลืออยู่ในคัมภีร์เถรวาทบ้าง มหายานบ้าง กระจัดกระจายกันไปทั่ว แต่ว่า แปลความหมายที่แตกต่างกันไป และยากต่อการที่จะน้อมนำมาปฏิบัติให้เข้าถึงได้ จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้น ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ตรงนี้แหละ ท่านได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน และค้นพบวิธีการเข้าถึง ด้วยวิธีการทำใจหยุด นิ่ง เหมือนท่านเอากุญแจ มาไขห้องที่เก็บความลับของชีวิตออกไป โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จากประสบการณ์ภายในของท่าน ด้วยวิธีการหยุดนิ่ง จึงมีถ้อยคำอมตะ เป็นอมตะวาจาว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์
สาธุ
ใคร ได้ยินคำนี้ ก็ถือว่ามีบุญจะลาภมาก มีบุญหู บุญตัวบุญใจของเรา เหลือแต่เรามีวาสนา ที่จะให้โอกาสตัวเองลงมือปฏิบัติไหมเท่านั้น วันใด ที่มวลมนุษยชาติ ให้ความสนใจตรงนี้ และก็ลงมือปฏิบัติพร้อมๆกันแล้วก็ วันนั้น คือวันที่มารสะดุ้งทั้งภพ แปลว่า ถ้าเขาเห็นความสำคัญของคำว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วันใด วันนั้นแหละ จะเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคน ความแตกต่างภายนอก ซึ่งเป็นสาเหตุการขัดแย้งการบาดหมางกัน รบราฆ่าฟันกัน ก็จะหมดไปนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันดีวันสว่าง กลางวันก็สว่างด้วยแสงอาทิตย์ กลางคืนก็สว่างด้วยแสงพระจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ กลางกายของเรา ก็ต้องสว่างด้วยแสงธรรม เช่นเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะลูกนะ
สาธุ
และในวันนี้ พวกเราก็ได้ทิ้งภารกิจเครื่องกังวลทั้งหลาย เพื่อมาแสวงหาบุญใหญ่ ด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จนกระทั่งครบ 7,681 ล้าน 108,108 จบ
สาธุ
วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายวันนี้ นับเป็นวาระครบรอบ 108 ปี ของวิชาธรรมกาย ดังนั้น เสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น 108 ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆัง ขอเชิญผู้แทนย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 ส
ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโป คะเร อภิเส เก สัพพพุทธานัง อาคาป โตปโม ทติสุนาคา ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหติตังสุขโน สุโมหุตโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินังปทาคินานิกตวานลพันต เท ป ทาคิเน
สาธุ
ร่มธรรม
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ท อย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
สาธุ